มันแล้งมันแห้งมันก็บ่งามบ่งาม มันก็ฉีดแล้วก็คือเก่ามันก็ตายก็ยังไปต้นเตี้ยๆเตี้ยๆแต่ก่อนมันก็บ่ได้หลายแล้วได้50 60พู้นนะ
ครับ พ่อแนะนำตัวแหน่พ่อ
พ่อจรัญ ศิริอยู่บ้านสร้างแก้วตำบลโนนฆ้องอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นเฮ็ด5 ไร่ข้าวเหนียว3ข้าวเจ้า2
ในการปลูกข้าวนี่ของพ่อนี่เจอปัญหาอิหยังแหน่ครับหลักๆ
มันก็เกี่ยวกับมันแล้งมันแห้งนี่ล่ะก็มันแล้งมันแห้งมันก็บ่งามมันก็ฉีดแล้วก็คือเก่ามันก็ตายก็ยังไปต้นเตี้ยๆ
ปกตินี่ผลผลิตต่อปีได้หลายบ่ครับพ่อ
แต่ก่อนมันก็บ่ได้หลายแล้วได้แค่50 60พู้นนะ
50-60นี่เป็นสอบอันใดน้อครับ
เป็นสอบน้ำตาลเลยเนี่ย
แต่ก่อน พ่อใช้ปุ๋ยแบบใดครับ
ใส่ปุ๋ยเคมีใส่ปุ๋ยเคมีธรรมดานี่ล่ะ16-88ไปเนี่ยใส่แพนตะโกนมันก็ดีขึ้นหลายเลยบัดนี้มันได้เท่าโตเลยบัดนี้ได้เป็นร้อยร้อยยี่ร้อยพุ่นน่ะ110 120พุ่นล่ะทุกมื้อนี้มันก็ดีขึ้นหลายมาใส่ปุ๋ยเนี่ยของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์เนี่ยดีอีหลีมันไปเห็นเลยเห็นกับตาเลยล่ะคนก็มาเบิ่งคนมาย่องมาสวงหลายอยู่คนมาเบิ่งได้ใส่ปุ๋ยหยังคนก็มาเบิ่งอยู่ก็บอกเพิ่นไปว่าปุ๋ยของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์เด้อว่าซั่น
ครับผม ต้นทุนเป็นจั่งใดแหน่ครับพ่อ ก่อนหน้านี้กับตอนที่ใช้ปุ๋ยพ่อใหญ่สัมฤทธิ์
แต่ก่อนใส่ปุ๋ยมันก็สอบหนึ่งก็เป็นพันเนาะมาใส่ของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์มันก็ราคามันก็ต่ำลงมามันก็ดีขึ้นนะผลผลิตมันดีราคามันก็บ่สูงอันฉีดขวดหนึ่งสิก็ได้หลายนะ5 ไร่นี่สบายไปเลย
พ่อฉีดดู๋บ่ครับการฉีดปุ๋ยของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์
2 อาทิตย์จึงเอาเทื่อหนึ่งหรืออาทิตย์กว่าหรือ2 อาทิตย์นี่ล่ะอยู่เกียรตินี่อยู่กับเฮาใส่ยาลงไปหลายไปหน่อยล่ะพ่อก็เคยใส่จังซี่นะใส่มาหลายปีแล้ว
วิธีใช้ปุ๋ยนี่พ่อใช้แบบใดครับ
เฮาก็เอาปุ๋ยมาเฮาก็มาใส่ฉีดก็เฮาก็เปิดฝามันก็เท ใส่ฝาแว่นตะโกแล้วไปจักฝาหรือ2 ฝาต่อน้ำ20 ลิตรนี่นะ
ครับผม
พ่น สูงๆ พ่นในละอองมันไป
ของพ่อปลูก5 ไร่นี่ ฉีดเที่ยหนึ่งพ่อใช้ปุ๋ยประมาณจักขวดครับ
ที่ใส่อยู่ประมาณ2 ขวดนะ5 ไร่เนี่ยมันพอดี
อืม ครับ 2 ขวดนี่คือใช้จนเก็บเกี่ยวเลยแม่นบ่ครับ
จนจบเกี่ยวเลย
พ่อใช้ปุ๋ยมาโดนไปเกาะ
โอ้ยใส่มาถ้าใส่ปุ๋ยอันนี้มาได้5 ปีนี่ล่ะแต่ก่อนมันจะใส่ปุ๋ยเคมีต้นทุนลดลงหลายเท่าโตเลยแหล้วนั่นมันก็สอบละ800 900 1,000นั่นจ้ะ
พอมาใช้นี่ก็ต้นทุนลดลงเนาะเดี๋ยว
ต้นทุนลดลงก็สิฝากให้ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้าน ผู้บ่เคยใส่เคยหยังก็มาเอาเด้อของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นี่ล่ะเอาไปใส่เบิ่งว่ามันดีบ่คือผมเว้าบ่ให้มาเบิ่งมาเบิ่งหน้าก็ได้มันดีขึ้นหลายของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นี่ แผ่นตะโกนี่ใส่มาละ5 ปีแล้วเห็นได้ชัดเลยต้นเขาก็ตั้งดีแข็งบ่มีลมแผ่นตะโกดีดีแล้วครับเด้อไปใส่เด้อขีดเข่างามพี่น้องก็มาเอาเยี่ยมเลยครับเนี่ยสุดยอดแผ่นตะโก